วัสดีครับ วันนี้จะพามา วนอุทยานพนมสวาย ครับ มากับรถคู่ใจครับ อันเดิม ครับสวยงามมากครับ ครับเดี๋ยวจะไป ขึ้น บันไดภูเขาครับ จะไปด้วยกันนะครับ อนุสรณ์สถาน พระ ราชวุฒาจารย์หลวงปู่ดุล อตุโล ครับ เพื่อนๆมาเที่ยวนะครับเขาสวาย อันนี้ทางเดินครับ ท่านใดที่แข็งแรงก็เดินได้นะครับ เดินยาวเป็นกิโลเลยครับ ครับ เขาหยิก พนมสไล อุทยานการศึกษาพุทธธรรม ครับขึ้นไปบนภูเขาเลยครับ แต่ผมขึ้นไม่ไหว ครับ จะพาเพื่อนๆขึ้นไป วนอุทยานพนมสวาย ครับ ระฆัง พันแปดสิบ ใบ เดี๋ยวขึ้นไป มาเพื่อนๆมาเคาะระฆัง ด้วยกัน ครับ ขึ้นไปไหว้พระองค์สีขาว ข้างบนพนมสวาย นี่ครับ มองขึ้นไปลิบๆนะครับแล้วครับเพื่อนๆเคาะระฆังไปด้วยกัน ครับ มาถึง พระพุทธรูปสีขาวอยู่บนยอดภูเขาแล้วครับ สวยงามมากครับ วันนี้อากาศเย็น เขาพนมสวาย อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ถึงยอดแล้วครับเพื่อนๆ ถึงฐานพระแล้ว สวยงามมากครับ มาแล้วก็ทำความสะอาด รอบๆฐาน พระพุทธสุรินทร์ มงคล อยู่ที่ อุทยานสวาย จะขึ้นมาจะมองเห็นวิว รอบๆทิศทางเลยครับ สวยมาก เนี่ยครับ เห็นวิวหมดเลยครับ นี่ใต้ฐานพระ ครับ ลงแล้วนะครับ ไหว้พระเสร็จแล้วก็ลงทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ลงแล้ว ครับ ลงครับ
พระพุทธรูปสุรินทร์มงคล พระพุทธรูปองค์ดำ และ
ครับ นี่ทางเดินขึ้นสู่ พระพุทธสุรินทร์ ถ้า เพื่อนๆมีแรงก็เดินได้นะครับ แต่ไม่มีแรงก็ไม่ต้องขึ้นเดินนะครับ มันระยะทางไกลมาก ครับ มองเห็นพระพุทธรูปสีขาวอยู่นู้นนะครับ บนภูเขานะครับ และข้างๆนี่จะมี อุทยานสวายน่ามาเที่ยวมากครับ เลยตัวเมือง สุรินทร์มา ไม่ถึงยี่สิบกิโลครับ มาเลยครับ ครับ มุมนี้งามมากครับ มองเห็นพระพุทธรูป สีขาวอยู่บนยอดเขา ซ้ายมือก็เป็นสระโบราณ